สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องเพชรเอก ชาแนล นะครับวันนี้เราก็จะมาเป็นนักรบ gladiator กันนะครับผม โอ้โหเปิดมาอ่ะ อืม โอเคฮะไม่เป็นไรฮะผมตัดท่อนนั้นไปละ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเคตัดท่อน จริงๆผมไม่ได้ตัดหรอก มาสู้กันเถอะ โอ้โห ผมนี่ได้ดาบยาวมาหนึ่งเดย์นี่เมื่อกี้อัปเกรดเสื้อมาพอดีมันไม่ได้ใส่เสื้อเอ้ยแถมก็ โอ้โหเลือดผมยังกระจอกเลยครับทุกคน ตายแน่ๆตายแน่ๆหมายถึงผมเนี่ยแหละจะตายแน่ๆวงวันนี้พูดคอแหบแน่นอนเลยครับผมเออนั่นไง ว่าแล้วก็เป็นจริงซะด้วย อ่ะ อ่ะหนึ่งร้อยไปมีตัง มาครับผม อืมมีคนมืออยู่ด้วย เอ้ย เอ้ยไม่เก่งเท่าไหร่นี่ โอ้สุดยอดมากครับตัวเรา อ๋อครับเทโลนี้แล้วกันเออเดี๋ยว เอาหอกไว้ก่อนครับ เน้นอาวุธเราไม่เน้นอะไรเราเน้นอาวุธครับผม ตัว เดี๋ยวค่อยเก็บอัปเกรดอาวุธนะ นะ แต่แทงก่อนเอา เอาเอาเหลือเมื่อกี้เลือดเหลือหนึ่งโอ้โหเลือดผมเหลือ มองไม่ทันนะอืม อืม เลยดิดิเตยเตยเตยมันมียาเพิ่มเลือดตั้งสองอันนะทุกคน จะรวยไปไหนเนี่ย ทุกคนผมสู้มันใช่ไหมเชียร์ผมเลยแซ่ โอ้โหมันมากเลยทุกคนมันนิ้วนะ ผมชอบด้วยเกมนี้ สุดยอดไปเลย นะนี่กดคลิกผิด อ่ะโลได้ไหม เอาชุดก่อน เออเอาเก่งดีกว่า ไม่ได้เก่ง เฮ้ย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 อย่าคิดว่าสู้ไม่ได้อย่าคิดว่าอย่าคิดอย่าคิดอย่าแม้แต่แต่คิด แม้แต่อย่าคิดนะโหเมื่อกี้เลือดมันลดหรือเปล่านะเราไปชมดูกับผมด้วยนะ กับดักไหลมาเทมาเออนั่นไง เฮ้ยแกแก เออตายเพราะกับดัก เอ้ยกับดักเมื่อกี้เรียกเมื่อกี้ผมเรียกว่ากับดัก กับดักนะ อืมเลือดเหลือแปดอู้หูรับยาไม่ทันก็ตายไปสิครับ โอเคทุกคน ต้องเติมอะไรก่อนโอ้โห เงินมีสามพันเลยอ่ะฮะเกือบพูดห้าพันแล้วฮะ อืม จะซื้ออีกก็เงินลดอีก เฮ้ยกับสแก ตายแน่ๆ นี่ แกคิดว่าแกเป็นนักรบคาติอัตตาที่เก่งละไงล่ะ ตายตายแน่ๆ นี่ เอ้ยไม่แทงวะนี่ จุบจุบไปท่า ท่าจากสลีวันจากสลีวัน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 แทงแทงแทงโอ้โหรอยจะหัก จ้าคือต้องเสียเกินสามพันอีกแล้ว ไม่เป็นไรทุกคนผมรวย มา เดี๋ยวเชียงว่านี้มาไว้กันดีกว่า อะไรแก เข้ามาซะ เย่เย่เย่ เย้ อุ้ย วิโฆษณามาไม่เป็นไรแต่เป็น ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย